ยินดีต้อนรับสู่เกมหรือผลงานศิลปะของ Okegom แน่นอนว่าเราจะมาทำสองตัวละครและอดีตของตัวละคร เพราะฉะนั้นแล้วมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ข้อมูลของ Yosaflame โยซาฟิมนั้นเขาทำหน้าที่เป็นทหารหรือเราองครักษ์ของลาฟและเป็นจงรักภักดีของลาฟเช่นเดียวกัน ส่วนสูงเขานั้นส่วนสูง 180 เซนติเมตรเผ่าพันธุ์ปีศาจทั่วไป เพศชาย ใช่ฟังไม่ผิดตรงนะ แล้วก็อาวุธดาบ ไม่รู้ซ้ำว่าดาบที่ใช้คือดาบที่สร้างขึ้นอีกจากไฟ หรือให้ ลาฟนั้นสร้างขึ้นมาเอง ส่วนสถานะเขานั้นเสียชีวิตในมหาสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ต่อไปก็พลังและความสามารถ Regeneration Healing Factor เขานั้นสามารถรักษาร่างกายหรือครูที่หักได้ทันที หรือร่างกายและบาดเจ็บหนักได้ทันที ก็ Ember Leg Taroti มันรู้ซ้ำว่าอ่านถูกไหมแต่ช่างมันเถอะ อาจจะไปได้เข้าใจเลยก็คือ เธอนั้นถนัดมือทั้งสองข้าง หมายถึงเธอนั้นถนัดด้านซ้ายใช่ไหม แต่อีกด้านหนึ่งก็คือมันถนัดเท่ากันเลย ก็น่าจะเข้าใจนะ ต่อไปก็ใน Absolute พลังอมตะกับสมบูรณ์แบบก็ไม่ป่วยหรือไม่แก่ หรือเป็นโรคไข้เจ็บได้ง่าย แล้วก็จุดอ่อน โดนพลังจากเทพ หรือโดนลบล้างตัวตนทิ้ง หรือจิตวิญญาณทิ้ง ก็นั่นแหละ ต่อไปก็พลัง เกี่ยวกับไฟหรือควบคุมไฟ ก็มีแค่นั้นเช่นเดียวกัน ต่อไปก็ทักษะเขานั้นมีทักษะในการใช้ดาบที่ค่อนข้างคล่องแคล่วหรือชำนาญเป็นอย่างมาก หรืออาวุธประชิดเช่นเดียวกัน ต่อไปก็รูปร่างลักษณะภายนอกหรือนิสัยของเขา ลักษณะภายนอกของเขา เขานั้นใส่ชุดสูทสีดำทับกับเสื้อยืดของเขาสีขาว สีผมของเขานั้นเป็นสีเขียว แล้วก็สีชมพู เขาของเขาค่อนข้างยาวเป็นพิเศษและสีชมพูเช่นเดียวกัน เนคไทที่เขาใส่ก็เป็นสีดำ แล้วก็เขานั้นใส่ต่างหูสีทอง แล้วก็แว่นใส่ตาสีแดง แล้วก็เขานั้นใส่เสื้อคลุมสีแดง ต่อไปก็นิสัยของเขา นั้นเป็นคนที่เย็นชาเป็นอย่างมากมั้งนะ หรือไม่คุยกับใครเลยก็ด้วย แล้วก็ในความคิดกับผม เขาน่าจะเป็นคนที่จริงใจในการทำงาน หรืออุทิศตนในการทำงานของลาฟที่สั่งมา มั้งนะ แค่ในความคิดกับผมเหตุผลที่พูดเสริมเพราะว่า ข้อมูลนิสัยของเขาไม่มีอะไรเปิดเผยอะไรเยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างน้อยด้วย ส่วนความสัมพันธ์ของตัวละครนั้นจะไปพูดตอนใกล้จบคลิปหรือท้ายคลิป เพราะฉะนั้นแล้วไปข้อมูลต่อไปดีกว่า ข้อมูลตัวละครต่อไปก็คือเชลเวีย จริงๆมันอ่านว่าเชลเบตมากกว่า แต่ติดใจที่จะอ่านว่าเชลเบียมากกว่า ข้อมูลของเชลเวีย เชลเวียนั้นเขาทำหน้าที่เป็นทหารเหมือนโยซาฟิม แล้วก็ไม่ได้อุทิศตนขนาดนั้น หรือทำงานหน้าที่ในจริงจังมั้ง แล้วก็ส่วนสูงของเขานั้น 179 เซนติเมตร เผ่าพันธุ์เอ็งเจิลทั่วไปมั้ง แล้วก็เพศชายแน่นอน ส่วนสถานะเขานั้นเขาตายในมหาสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ต่อไปก็พลังและความสามารถและทักษะของเขา ความสามารถของเขา Fly เขาสามารถบินได้ Wind Aviation เขาสามารถเก็บปีกหรืองอกปีกขึ้นมาได้ ส่วนสองอันที่เหลือเคยพูดไปข้างต้นแล้วของ Yosaflame เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะเข้าใจ แล้วก็ต่อไปพลังเกี่ยวกับน้ำแข็งหิมะ แล้วก็ ทักษะของเขาเวทมนต์หรือ magic เขาสามารถร่ายเวทมนต์หรือร่ายน้ำแข็งเวทมนต์ได้ใส่ศัตรู ในระยะไกล ต่อไปก็ลักษณะภายนอกและนิสัยของเขา ลักษณะภายนอกของเขาก็นั้นใส่เสื้อคลุมสีเทา แล้วก็ผ้าพันคอของเขานั้น ออกค่อนข้างยาวและใหญ่ สีเทาเข้ม และสามารถที่จะลอยตัวได้ด้วย แล้วก็ปีกของเขานั้นก็ค่อนข้างใหญ่และสีขาวทั้งคู่ แล้วก็ เขามีวงแหวนอยู่บนหัวหรือฮาโล แล้วก็เข็มขัดของเขานั้นเข็มขัดหนังสีดำ แล้วก็เขานั้นสวมถุงมือด้วย ถุงมือสีขาว แล้วก็กางเกงของเขานั้นก็เป็นกางเกงสีเทา ต่อไปก็ทัศนนิสัยของเขา นิสัยของเขานั้น เขาเป็นคนที่อิจฉาเป็นอย่างมาก แล้วก็ดื้อรั้น ดื้อรั้นของเขา เขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วก็ เขาค่อนข้างเป็นคนที่น่ากลัวหรือน่าขนลุกหรือลึกลับ ไม่มีคนอยู่ใกล้เขาหรือคนรอบข้างที่เห็นหน้าเขา แล้วก็บวกไปอีกอันหนึ่งด้วยคือ ยันนิเละ ไม่รู้ว่ายันนิเละของเขานั้นมันมากแค่ไหน แต่มันสอดคล้องกับความสัมพันธ์ของตัวละคร แน่นอนว่าทุกคนน่าจะรู้ว่ามันคือของใครกันแน่ ต่อไปก็ ความสัมพันธ์ของตัวละคร ไอ้พวกนี้คือตอนนี้ไม่มีแรงพูด ฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมก็ อ่านที่ผมเขียนไว้แล้วกันนะ หวังว่าคุณจะเข้าใจการอธิบายของผมในเรื่องของเราตัวละครที่ไม่มีเสียงพูด แล้วก็ต่อไปเกร็ดความรู้ ถ้าคุณเอาชื่อ Yosaflame ออกเหลือแค่ ฟิล์ม จะอ่านว่าเฟรมหรือไฟนั่นแหละ แล้วก็ถ้าคุณอยากเจอชื่อเธอในเกม คุณต้องไปสถานที่ The Graveyard หลุมฝังศพใน หลุมศพที่6ในแถวที่3 ต่อไปก็เชอร์เบต ชื่อของเชอร์เบตนั้นมาจากชื่อไอติมชนิดหนึ่งที่ชื่อเดียวกันเลย แล้วก็ไปก็ ถ้าคุณอยากเจอชื่อเขาภายในเกม คุณต้องไป The Graveyard หรือสุสาน ในหลุมศพที่5ในแถวที่6 แล้วก็ มีคนสงสัยว่าทำไมเขาถึงว่ายน้ำไม่เป็นในค่าคอมมิชชั่น จีซีตอบกลับว่า เขาแค่มีห่วงยางและเขาก็ที่จะชอบใส่มันเฉยๆเอาแหละจบกันไปแล้วกับข้อมูลทั้งสองตัวละครหรืออดีตทั้งสองตัวละคร ผมว่าคุณจะเข้าใจการอธิบายของผมหรือข้อมูลที่หามาให้กันนะ แล้วก็ทั้งสองคนก็เป็นคนเดียวกันหมายถึงโจเซฟินก็คือโยตาฟาที่กลับชาติมาเกิดด้วยของไอทิว แล้วก็ บายแล้วเด้อ